สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้ก็กลับมาฮอดบ้านพักแล้วพี่น้อง มาพักก่อนนะครับ เพราะว่าซ้อมเสร็จในช่วงรอบเช้าแล้วนะครับ เหลือรอบบ่ายนะครับ ครูไก่นัดบ่าย 2 โมงนะครับ พอดีเป๊ะเป๊ะ วันนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆ นิดๆ นะครับ เฮาก็ไปมานอน มาพักผ่อนก่อน ไปเข้าเดี๋ยวจะค่อยออกไปนะครับ มาล้างหน้าล้างตากันจักหน่อย บางหันนั่นฝนตกไปนะครับ หัวแต่เช้านะครับ เอ้ย กะเอาเรื่องครับ เมื่อเช้านี้นะครับ สอบคือเก่า <laughs> สอบแต่เช้า แต่ก็ได้ครับ ผ่านไปด้วยดีนะครับ วันที่ 4 แล้ว มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 4 ของหยังล่ะ การซ้อมนะครับ ทีมแดนซ์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วงใหญ่นะครับ ก็ไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง ก็สิเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เนาะ อันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นวันที่ 4 นะครับ พี่น้อง อยู่ในช่วงสัปดาห์แรกนะครับ มื้อเช้าก็ซ้อมสเต็ปลอยกับเพลงนะครับพี่น้อง ประมาณเซตหนึ่งนะครับ สอบนี่ก็ผ่านแล้ว เราก็มาพัก เพื่อที่จะรอไปซ้อมต่ออีกตอนบ่ายนะครับ บ่าย 2 โมง ฮ้อนพี่น้อง เหงื่อแตก <laughs> ตอนนี้ถ่าพี่เปียกอยู่ เพราะว่าเมื่อเช้าผมบ่ได้เอากุญแจไปนำ ถ่าพี่เปียกมา เข้ากันบ่ได้ ก็เลยนั่งสะเกิน ขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ด้วยกันแล้วกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขอโทษหลายๆ บ่ได้ถ่ายคลิป ผมจะลงไปคลิปเดียวเนาะ บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง เพราะว่าผมย้านบ่ได้แหม ย้านสอบบ่ได้ ว่าสิ เวลาที่เพิ่นให้พัก ผมก็บ่กล้ามาถ่ายคลิป ย้านลืมท่า ผมก็เลยไปทวนท่านะ บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่ง ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องครับ มันกดดัน เลยย้านมันจำบ่ได้ ก็เลยบ่กล้าถ่ายคลิป เคยมื้อแรก <laughs> ตอนแรกจำได้ พอถ่ายคลิป วางโทรศัพท์ลง สิไปทวนท่า <laughs> ลืมพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัยหลาย ยังปรับตัว ยังอันนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็คือสิชินนะครับ กับการเต้น ก็สิบ่กดดันปานนี้นะครับ ก็สิค่อยผ่อนคลายขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าบรรยากาศสถานการณ์ก็น่าสิตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าแฮ่งเพลงหลาย ท่าก็แฮ่งหลายขึ้นนะครับ ก็สิน่าหลายเซต หลายอันนี้ขึ้น แล้วยังบ่ฮู้ว่าเฮาสิได้เต้นจักเพลงนะครับ เดี๋ยวต้องรอการอัปเดตต่อไป อันนี้เป็นการซ้อมสเต็ปลอยนะครับ ไว้ใส่เพลงนะครับ ซ้อมรวมๆ กันไปก่อนนะครับ เพิ่นก็สิแยกเป็นโชว์เป็นโชว์ แล้วก็เป็นเพลงเป็นเพลงไปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวัน มื้อนี้วันหยัง วันนี้วันอาทิตย์เนาะ อาทิตย์ที่ 28 แล้วนะครับ กะ อีกเดือนนี้เดือนกรกฎา 31 28 จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส 28 วันนี้ 28 ใช่ไหม วันนี้ 28 เนาะ 9 30 31 1 จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส วันพฤหัสที่ 1 นะครับ สิงหา แม่นบ่ น่าจะแม่นละ พฤหัสที่ 1 สิงหาคมนะครับ พี่น้องฮู้บ่เป็นวันหยัง พี่น้องหลายท่านอาจสิรู้นะครับ หลายท่านก็ยังบ่รู้นะครับ วันที่ 1 สิงหานี้นะครับ พี่น้องครับ ตั๋น อรรถพลจะครบ 23 ขวบเต็มแล้วนะครับ นี่ 28 สิงหานี้นะครับ 23 ขวบเต็มนะครับ วันที่ 1 สิงหา 2567 นี้นะครับ วันพฤหัสที่ 1 สิงหานะครับ ครบ 23 ปีเต็ม เป็นวันคล้ายวันเกิดของตั๋น อรรถพลเองครับพี่น้องครับ อย่าลืมมาอวยพรวันเกิดนำแน่เด้อครับเด้อ <laughs> นะครับ ก็ผมเกิดปี 44 เนาะ พ.ศ. 2544 นะครับ พอมาปีนี้วันที่ 1 สิงหาที่จะถึงนี้ก็ 23 ขวบพอดีครับ นี่ครับ ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เฮาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นผู้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับ รู้สึกว่าแฮ่งใหญ่ ความรับผิดชอบแฮ่งหลายขึ้น มันสิมาเองแบบที่เฮาบ่ฮู้โต พอสิฮู้โตอีกที เฮาสิบ่ฮู้โตดอกว่าเฮาเปลี่ยนไป แต่คนรอบข้างเฮาน่ะสิเบิ่งว่าเฮา มันเปลี่ยนไป มันใหญ่ขึ้น มันเปลี่ยนไปจั่งซี้ เพราะว่าผมก็สังเกตเจ้าของอยู่ตั้งแต่เรียนจบ ปวส. จบ ปวส. มาผมก็เป็นทหารเนาะ จับถืกใบแดงก็ปลดมาก็ทำงาน ปลดมาก็ดิ้นรนเลยครับพี่น้อง ปลดมาก็ดิ้นรน หาเฮ็ดงาน แล้วก็แบกอิฐแบกปูนนะครับ ขับรถขนหินขนทรายครับ ขับรถตัก เฮ็ดหมด เปิดร้านตัดผม <laughs> แต่งเพลงนะครับ ร้องเพลง รับงานร้องเพลงนำ โอ้ เฮ็ดซุอย่างครับพี่น้องครับ เพื่อความเอาตัวรอด นี่พอเฮาใหญ่ขึ้นมันก็ต้อง เขาเอิ้นสัญชาตญาณความเอาตัวรอดของมนุษย์เนาะ มันก็ต้องดิ้นต้องหานะครับ และยิ่งเราอายุเยอะขึ้น มันก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น มาเป็นลำดับลำดับนะครับ เฮาสิบ่ได้คิดแค่เฮาผู้เดียว เฮาสิคิดว่าพ่อกับแม่เฮา คนทางบ้านเฮาสิอยู่จั่งใด เฮาเฮ็ดจั่งใด คนทางบ้านเฮาจั่งสิมีอยู่มีกินบ่ลำบากนะ อันนี้คือความคิดของผมเองเด้ครับ อันนี้คือ มันก็สิคือไฟฉายเนาะ ตอนแรกเฮาเป็นเด็กน้อย เฮาสิแนมไปแต่ทางหน้า เฮาสิเห็นทางหน้าแบบเป็นวงกลมนี่ ทรงกระบอก ทรงเดียวเลย แนมไปทางหน้า เราจะสนใจแค่สิ่งที่เราอยากทำ สนใจสิ่งที่เราอยากทำ แต่พอเฮาใหญ่ขึ้น ไฟฉายมันสิบ่แม่นจั่งซี้เด้ ไฟฉายมันขยายกว้างออกจั่งซี้เนาะ ขยายกว้าง ซึ่งมันเฮ็ดให้เฮาแบบมองคนรอบข้างและสิ่งต่างๆ มากมาย เหมือนเปิดโลก เราก็จะเจออะไรที่เยอะขึ้น จากไฟกระบอก ไฟฉายที่มันไปยิงไปตรงๆ ซี้ สปอตไลท์ จากยิงไปตรงๆ ซี้ แสงสว่างขึ้นจั่งซี้เนาะ มันก็ทำให้เรามองเห็นถึงหลายๆ คน แล้วก็คนรอบข้าง คนที่เรารักอย่างเงี้ย ครอบครัวอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สิพยายามดิ้นรนเฮ็ดให้ครอบครัวเฮาบ่ลำบากนะครับ แล้วก็เอาตัวรอดได้นะครับ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มาจ่มสู่ฟังนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพักผ่อน เพื่อที่จะเตรียมตัวไปซ้อมต่อในตอนบ่ายนะครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official อย่าลืมนะครับเด้อ วันพฤหัสที่ 1 สิงหาคมนี้ครับ วันคล้ายวันเกิดของตั๋น อรรถพลเองครับพี่น้องครับ อย่าลืมมาอวยพรวันเกิดแหน่เด้อครับเด้อ พอได้มีกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮี ขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจที่มอบให้กันแล้วกันครับ และจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ กันแล้วกันครับ อาจสิบ่ได้ลงคลิปหลาย พี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ เพราะผมก็ต้องแบ่งเวลาซ้อม สิถ่ายคลิปอย่างเดียวมันก็บ่แม่นครับพี่น้อง โอเค พี่น้องเข้าใจตรงกันครับพี่น้อง สวัสดีครับ